สวัสดีครับ เห็นอยากได้สิ่งยินเสียงนะครับ TENA NEW นะครับผม นะครับ รถเสียงประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ท่อทั้งเส้นนะครับ ปลายเป็นปลาย L นะครับ ยัดแป๊บนะครับ แต่ถ้าได้ท่อทั้งเส้นแดดผ่าพอท่อแล้วใส่ใหม่น่าจะเจ็บนะครับ ต้องไปเช็คพวก จูนคาบูหน่อยนะฮะ เหมือนลูกลอยน้ำมันมันลงเขาเรียกอะไรฮะ เวลาสักนานๆจอดแล้วสตาร์ทเนาะ อาจจะ เหนื่อยหน่อยฮะ รถมันเป็นคาบูแดดนะครับ ผมยิงตรงไปเลยนะครับคาบูแดด ไม่ต้องต่อโช้คต่อตรงเลยเนาะน้ำมันจะได้ไม่ขาด ลูกเคยทะลุมานะครับทำมาใหม่คราวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมัน นะครับ ไม่เคยทะลุเลยฮะ ประมาณนี้นะครับ เสียงประมาณนี้ ปลาย L ครับตัวเก่า งานเก่าด้วยครับ ตัว985นะครับ วันนี้นะ ของการใช้งานนะครับเครื่อง ล้อโยโกนี่เพิ่งขึ้นใหม่นะครับเนี่ย ขึ้นใหม่ด้วย นี่นะไฟหน้าไฟหลังติดหมดนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ มีตำหนิก็คือขั้วน่าจะเป็นขั้วด้านหลังขวาขั้วด้านท้าย ขวามือนะครับ เปลี่ยนตรงขั้วหลอดหน่อยนะครับก็ใช้งานได้ปกติ ไฟเบรกเท้าเบรกหลังเบรกมือ เบรกมือติด เบรกเท้าก็ติดหมดนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์เกียร์บอกทุกอันนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับไฟสูงไฟอะไรติดปกตินะครับ ไฟเตือนออโต้ลุกก็เตือนปกตินะครับเวลามันขาดมันอะไร ตัวนี้ยังเป็นปั๊มออโต้ลุกอยู่นะครับไม่ได้ผสมถังนะครับ ยังเน้นแบบสเต็ปแบบเดิมๆนะ เดิมๆแต่แอบหมกนะครับ103 104นี่สบายๆนะครับ เมื่อก่อนเคยจมไม้นะครับอันนี้ แต่ตอนหลังเราไปรื้อฝาเสื้อมาแล้วก็ไปทำเสาเสื้อใหม่ พอประกบใหม่แล้วมันก็เลยเพี้ยนวิ่งไม่ถึง106นะครับ อยู่มา140กว่าๆคนตัวน้ำหนักเบาอย่างผมนะ63นะ ใครหนัก60ถ้า50กว่านี่จะไหลไปอีก หนัก63ไม่ประมาณนี้นะสวยนะ โอเค ไม่ขายนะครับขอแลกบีดก่อนนะครับ